เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนหลับสบายไหมครับ
โอ้โหเราสบายมากค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนเราไปจับปลากัน
เพราะว่า จับปลาแทงกุ้ง
จับกุ้งกัน แข่งกุ้ง <laughs> honeymoon แบบใดที่บรรยากาศก็ดีมากนะครับทุกชายริมทะเล
แทงแทงกุ้ง
เดินมาเช้าๆอาจจะไม่ทันดูพระอาทิตย์ขึ้น
เพราะมันเหนื่อย
เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไป เที่ยวกันต่อ ไปเลยครับ วันนี้ครับทริปเอ่อวันนี้เรามากับไกด์คนพิเศษครับนี่ครับว้าได้โยงครับ วันนี้ จะเป็นไกด์นำพาเรานำเที่ยวทริป honeymoon ครับ
ครับ
อ๋อวันนี้จะที่แรกไปไหนเนี่ย
นี่ครับที่แรกไปสีชน
สีชนเหรอ
ชายทะเลขนอม
โอ้ยดู
มันดิษ
วันดิฟ <laughs> เดี๋ยว
แล้วก็ดอนสักกอแรก
อ่าอ่าเดี๋ยวเราไปไปกันเลยเนี่ยดูรถ
เฮ้ยเอาเดินทางปลอดภัย
<laughs>
ที่นี่ลูก้าลูก้าสิชน
ที่นี่ที่ไหนครับ อำเภอสีชน
ลูก้า อ่าอำเภอสิชน
โอ้โหชายทะเลสวยมาก
ลูก้าเนี่ยถ่ายรูปก็อยู่ข้างหลังป้ายครับ
<laughs>
เอาไปอ่ะไปอ่ะไปดูตา
อันนี้มันให้ feel แบบว่าต่างประเทศ
เออ
แถวแถว แอล เอ ไม่ใช่ ร้อนมากครับวันนี้ ตอนนี้เราก็จะมาที่มาลดีฟขนอมนะครับ เออเข้าก่อนเข้าเราก็ต้องซื้อตั๋วก่อน
เอาหกหกเจ็ด คนขับรถไม่ต้องใช่ไหมคะ คน
เออ อ้าว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันอีกแล้ว โอ้
คน
รู้สึกกัน
ต้องไม่ต้องนะ
ครับ
กินกาแฟที่ได้ นะ เอาไปนั่งตรงนู้นนะเป็นเดี๋ยวถ่ายให้
ที่ให้นมแพะ อันนี้แพะ แกะเชือกไม่ได้ลูก เป๊ะเป๊ะดูตัวนั้น เอ๊ะเป๊ะเป๊ะกินไม่ได้ลูกเอ้ย อู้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 จะชนมันจะชน อันนี้ก็เป็นวิวทุ่ง โอ้โห
หมาร้อนร้อนมันก็รู้ที่ล้มเงินรูปที่ล้มเลย
แต่นี้เราจะไปเกาะแรกกันครับ
นี่อ่ะตอนนี้ถือได้ก็นี่อ่ะโน่โน่โน่เออก็ลายอ่ะ
คือต้องนั่งสองแถวข้ามสะพาน
ก็ลายถือได้ก็ ก็คง น้องน้องเออนะ น้อง
Survivor มาก
น้องก็น้องแน่
honeymoon ทริปนี้ Survivor มาก
เธอถ่ายแดงถ่าย
น้องมันน่าอย่ายุกยิกละ
หมวกนะหมวก
ทำไมคันนี้เรียกไม่ขึ้น
พวกไม่แคบ เต็มเลยนัว ต้องเป็นโตอ่ะนี่แต่ก่อนนะอยู่ไม่ใช่มีสะพานนี้
มันเป็นเรืออะไรก็
นะ
เรือ
อ่าโอเคเรือผาขึ้นไปก็ ไปแต่ก็อยู่มอง มองเป็นสะพาน ไปโน่นไปโน่น ที่ห้องร้านเป็นคนหลังนี้นะ แต่การของที่นี่นะ
ไม่ไปทำมันไม่ง่ายหรอก
เนี่ยไปโรงเรียนนั่นน่ะ
ไปที่โรงแรมเลย
ไม่ไม่ไม่ไปต่างชาติไปบ้าน
นะ มีคนไอ้ไอ้ซี่อายุ แต่ก็ไอ้ขอเขาอยู่
ไอ้เตี้ย
แต่ครับ
ไอ้ซี่แต่แก้ตายนั่นแหละ
เออผมแม่มันตาย
แมว อ่าเดี๋ยวถึงจะไปทุ่งไปนู่น
อ่าหลังจากลงซาเล้งไปแล้วเราก็ถึงแล้วนะครับแหล่งท่องเที่ยวบ้านเกาะแรด
เป็นเกาะที่เล็กที่สุดในประเทศไทย
นี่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 ชุมชนต้นแบบด้วย
อืม
อ่าเดี๋ยวเราจะเดินไปนี่คือลองคลิปลองเทคเลยเทคเดียวเลยเราจะเดินรอบเกาะเลยไปแล้วครับ
เวลาใครจะเข้ามาก็นั่งซาเล้งเข้ามาเพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่ให้เอา รถเข้ามา
อันนี้เป็นบ่อน้ำพุ ร้อยปี บ่อน้ำร้อนไว้บ่อน้ำร้อยปีไม่ใช่บ่อน้ำร้อน
ปฏิ
ไม่ได้เลยไม่รู้ปิดป่ะ นี่บ้านชุมชนเขาก็จะเป็นแบบ
วิถีชาวเล
วิถีชาวเหลือ
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะทำเป็นโฮมสเตย์
ไปเดินไป โฮมสเตย์
ใช่โฮมสเตย์ก็คือด้านหลังมันจะเป็นเอ่อด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเล็กๆใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆอ่ะเป็นบ้านยาวๆเข้าไปแล้วด้านหลังก็จะติดกับทะเล
อืม
อืมแล้วก็เป็นโฮมสเตย์สะอาดสะอ้านภายในสะอาดสะอ้านแบบห้องน้ำห้องท่ามีอะไรหมดต้อนรับแขก
โฮมสเตย์โฮมสเตย์ ริมเล่โฮมสเตย์ อ่าไป เอาเราก็เดินมาถึงโรงเรียน
โรงเรียน
บ้านเกาะแรด เราก็พาคุณครูสองท่านเดินมาถึงโรงเรียนแล้วนะครับตอนนี้ เรียนบ้านเกาะแรด แต่ก็มันจะโรงเรียนมีคนไม่มีคนมั้งเนี่ย
เออโรงเรียนรู้สึกว่า
ฮะ ไม่น่าจะน่าจะยุบแล้วนะไม่มีใครเรียนนะ
หรือว่าปิดเทอมใช่ไหม ปิดเทอม
ใช่เหรอ
เออมีแอร์
ไอ้นี่มีห้องพักเป็นห้องพักเออก็เปิดเป็นห้องพัก
ถ้าไม่มีอ่ะเขาต้องสมมุติว่าไม่มันล้างมันเขาต้องเก็บแอร์เก็บอะไร
ไม่ใช่เปิดเป็นห้องพักไง
อ๋อ
เปิดเป็นห้อง โอ้ นี่ถ่ายรูปไหมควรถ่ายรูปบ้างดิ มันเหมือนแสงก็ถ่ายบ้างดิ ไปเราไปกันต่อครับ กับแบตสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ไงก่อนดิ ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวติด มันได้อ่ะ
ไหน
ไกล
นู่นน่ะนู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะฝั่งไม่ใช่เกาะ
เกาะพะงัน
ที่
เล็กนะเนี่ย
อันใหญ่นู้นอันใหญ่นู้นเนี่ย
ใหญ่ที่เป็นทอดยาวอ่ะเห็นปะ
ที่ยาวนั้นแหละเกาะสมุย
นี่เหรอยาวๆเนี่ยไง
เออที่ไม่ใช่เล็กๆนะ
จ้า
อ๋อเรือเล็กๆไม่รู้ เฮ้ยนี่ไงเรือเฟอร์รี่ไง
แล้วก็ ที่หลังเกาะสมุยนี่เป็นเกาะพะงันโน้นอ่ะนั่นเฟอร์รี่
เนี่ยเรือเฟอร์รี่ เรือเฟอร์รี่
เกาะพลังงานอยู่ตรงนู้นเธอ
นู่น
นั่น
นู่น
นู่นไกลๆออกไปโน้น
เธอเห็นไหมเธอเอานี่เป็นเสาหลักฝั่งเนี้ย
เออ
เออ
ประมาณแล้วนี่เฟอร์รี่ข้าม
อ่ามันมีอยู่สองท่ามีที่ เมื่อกี้ที่เรามาจากขนอมทางเข้าท่านี้
เป็นชุมชนที่น่าอยู่ไหมครับ
ถ้าหมายถึงว่าตัวของเอกลักษณ์อะน่าอยู่ค่ะแต่ว่าเนื่องจากเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น
<laughs>
เลยรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยกับตัวเองเวลาพวกคลื่นลมแรงอะไรพวกนี้อะเพราะมันติดทะเลมากๆอย่างเงี้ย
ข้างหลังติดเขาไง
แต่ว่า โดย โดย ภาพรวมก็คือแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นอุตสาหกรรมชุมชนด้วยเนาะเขาก็จะมีพวกการหาปลาแบบผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆสามารถมา
เออ
ที่นี่มาซื้อผลิตภัณฑ์พวกปลา ทะเลอาหารทะเลได้นะคะเพราะว่าเขาจับมาสดๆแล้วเขาก็มาทำเอง เนาะ
แต่ว่าที่นี่เขาจะขายแห้งนะส่วนใหญ่เป็นหลักที่จะดูนะเหมือนปลาตากแห้ง
จ้ะ ถ้าเป็นของสดก็คือเอากินในครัวเรือน
อืมใช่ใช่มันจะมีปูมีอะไรเงี้ยเห็น แต่แต่ถ้าเกิดขายไปแบบผลิตภัณฑ์เขาเรียกเหมือนคล้ายๆโอท็อปจะเป็นแบบ
เออใช่
ปลาเค็มปลาตากแห้ง
เธอไปไหนล่ะทีเนี้ย
นี่เราก็จะวันจบแล้วนะครับ ที่เหล่านี้ คือ นี่
อันนี้ศาลสมาคม
อ่ะใช่ ที่ทำการ คือก่อนแรกเนี่ยส่วนใหญ่ในยุคก่อนถ้าถ้าที่ได้ยินการเล่ามาก็คือคนจีนนะครับจะล่องเรือมา เขาก็เลยจะมีศาลนี่ศาลเจ้าพ่อเกาะแรด อะไรเนี่ยศาลพระโพธิสัตว์ กวนอิมเกาะแรดเนี่ยครับ นี่เจ้าแม่กวนอิมองค์ทอง อ่าเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนที่ล่องเรือมาเขาเลยสร้างศาลไว้นะครับ
สังเกตทุกครัวเรือนเนี่ย จะเป็น จะมีของเก่าแก่ปิ่นโตพวก
นี่นี่นี่มุมนี้
เครื่องครัว
ใช่เขาแก่เพราะเขามากันหลายหลายร้อยปีครับ เราก็ใกล้บรรจบแล้ว
อย่า
เดินรอบเกาะ นี่ไปคุยกับใครก็ได้นะ
ไปว่ายน้ำรอบเกาะก็ไม่ไหวนะ
เราไปคุยกับใครก็ได้ตอนนี้ว่าเราสามารถเราเดินรอบเกาะแล้วหนึ่งเกาะ <laughs> เล็กมาก
มีกี่ครัวเรือนนะ
โอ้เยอะไม่รู้ เนี่ยทางนี้ก็ไปมีตอนเข้าเป็นศาลเจ้า เราไปดูปลาเค็มดีกว่า จริงๆตอนนี้เขามีคาเฟงคาเฟ่ตรงนี้เรียกลงเตรียมนะ เขาจะขายปลาเค็ม อืม ปลาทูมัน นั่นแม่ชอบกิน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาซื้อ <laughs> เฮ้มีคนเยอะรถถ้าเป็นบ้านอยู่นี้ก็จะเอารถเข้ามาได้แต่ถ้าไม่นั่นก็จะต้องนั่งสองแถวมา มันเป็นศาลเจ้าและก็มาบรรจบที่บ่อน้ำรอบ่อน้ำร้อยปี ทะเลง ว่ามาดิ นี่ก็คือวิถีชีวิตชุมชนนี่นี่เราอยู่หลังโฮมสเตย์ครับ เป็นยังไงบ้างครับวิถีชีวิต
บรรยากาศดีมากค่ะ
บรรยากาศดีมาก บนเป็นเขาข้างหน้าเป็นทะเล
ต้องมาตอนช่วงเย็นๆน่ะถึงบรรยากาศจะแบบ จะดีกว่านี้
นี่เหมือนเขามีมีมีทริปให้เราสามารถลงไปจับปลาจับอะไรได้ด้วยนะ ตอนนี้ก็เป็นโฮมสเตย์ที่เกาะแรดนะครับ เกาะแรดต่อเต่านะ ตอนนี้กลับเราก็ต้องนั่งซาเล้งกลับนะ
นั่นก่อนน้องนี่มาได้น้องไอ้ผีก็น้องก็น้อง
ผีผี
ผีอ่ะ
เนี่ยคนนี้กับผีผีของโต้นี่ไอ้นี่ผีจากหนาต้องทงอีกที
โอ้กลับแล้ว เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงไปแล้วเก็บไม่ทัน
เราจอดฟังไหมอะคะ
วางตายผ้ามาเลย
สำหรับทริปนี้ก็ต้องขอบคุณนายโยงอาเจี๊ยบมากๆนะครับ ที่พาพวกเราไปเที่ยว นะครับ ไป honeymoon กันที่โอ้โหวันนี้ วิ่งรอบไป หลายจังหวัดเลยครับ ทั้ง นคร สุราษฎร์นะครับ ไปหลายที่มากๆ แล้ววนกลับมาก็ยังพาเรามาทานอาหาร ที่อร่อยอร่อยอีกนะครับ โอ้โหร้านอาหารนี้ก็ถือว่าอร่อยเลยทีเดียว ต้องขอบคุณนายโยงกับอาเจี๊ยบ มากๆนะครับผม ก็ทริปนี้ถือว่า honeymoon จริงๆนะครับ เราได้เห็นพระจันทร์เต็มดวงกันขนาดนี้ด้วย ก็พวกเราก็รู้สึกปลื้มใจนะครับ แล้วก็มีความสุขกันมากๆเลยทีเดียวครับผม